ไป โอ้โห พี่อยากดูว่ามันยิงทีเดียวมันยิงเยอะเปล่าเนี่ย โอ้ ว้าว ระเบิดกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม PVZ หรือว่า Plants vs Zombies นะฮะคุณผู้ชม โดยวันนี้ไม่ได้มานอนสู้ผีนะครับ แต่ว่าจะซื้อผักผลไม้มาสู้ผีนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค ซึ่งวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดาธรรมดานะครับคุณผู้ชม เพราะว่าพี่มีโปรมาแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นกันนะครับ ซึ่งถ้าโหลดมาแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับมันก็จะมีปุ่มให้เราปรับแต่งนะฮะคุณผู้ชมนี่สามารถปรับแต่งเลเวลของเราได้นะฮะ เราก็จะไม่ต้องไปเล่นทีละด่านทีละด่านเนาะนะ ตรงนี้ก็เป็นโปรเงินนะฮะคุณผู้ชม ถ้าเปิดแล้วเราก็จะมีเงินเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะ โอเค เปิดแล้วก็ไปที่ shop นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเงินของเรา <laughs> โคตรเยอะก็จะเป็นร่างนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะซื้อร่างละกันนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ พี่ไม่เคยใช้เลยนะ หรือว่าน่าจะเป็นด่านมั้ง <laughs> 2,000 อันนี้มันซื้อไม่ได้เหรอ เฮ้ย เขาพูดอะไรอ่ะ ซื้อไม่ได้เหรอ เฮ้ย อันนี้คือด่านอะไรอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ฮะ อ๋อ อันนี้คือด่านใต้น้ำใช่ไหมคุณผู้ชม โอเค อันนี้ของขวัญคืออะไรอ่ะ ซื้อแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ซื้อไปงั้นๆแหละคุณผู้ชม เราเงินเยอะอะครับ <laughs> โอ้โห เอ้ย เยอะว่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมคนไหนรู้ว่ากล่องของขวัญเนี่ยมันเอามาไว้ทำอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นน่าจะเป็นด่านนะฮะ น่าจะเป็นด่านฮะ โอเค เบคอน น่าจะซื้อเบคอนมากินเองฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันละกันนะฮะคุณผู้ชม เราเริ่มด่านไหนดีอะ หรือว่ามาบอสเลยคุณผู้ชม บอสดีกว่าเนาะ โอเค เรามาบอสดีกว่า นะครับ ไม่รู้ว่าบอสมันสามารถ โอเค ถ้าเราใช้โปรยังแพ้บอสก็เกมเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะคุณผู้ชม ปรับให้พืชของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะ นี่ครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ <laughs> มันโยนทีเดียวคือเยอะมาก โอ้โห ดูดิ โยนทีดึง โอ้โห <laughs> โคตรโหด บอกได้เลยว่าโคตรโหด ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ก็ลงมาแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็สามารถโจมตีเขาได้นะ ดูดิคุณผู้ชมเลือดของเขาลดอย่างไวอะ แช่ไว้ฮะแช่ไว้ เอ้าไม่ทันฮะแต่เขาก็เกือบตายเลยนะคุณผู้ชมและเรายังสามารถให้ซอมบี้กลับไปได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยให้มันเดินกลับได้นะ <laughs> หุ่นยนต์มันก็หมุนกลับไปฝั่งนู้นด้วยนะคุณผู้ชม ดูดิ <laughs> หันไปฝั่งนู้น หันมาหันไป เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นคือซ่อนนะฮะ หรือวะใช่ไหมวะ หันไป โอ้โหอันนี้มาทับเรานะคุณผู้ชมปล่อยไฟอีกทีนึง อันแรกก็สามารถเร่งให้ผีออกมานะคุณผู้ชม ไหนเราลองเร่งดิ ด่านนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้กับด่านปกตินะครับ ผีอันนี้ก็โดดมา อันสุดท้ายก็คือให้ผีตายนะคุณผู้ชมนี่ ถ้าเปิดผีก็จะตายเลย ลงมาก็ตายเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูว่าหุ่นยนต์ลงมาจะตายหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมลอง เอาอันนี้ทิ้งไหม ลองเอานี้ทิ้ง ตายเปล่า โอ้เกือบแตกเลยคุณผู้ชม <laughs> หุ่นยนต์เกือบแตกเลย ตายไหมไม่ตายฮะ น่าจะได้ผลแค่ผีตัวเล็กนะฮะ ซึ่งมันปรับได้หลายอย่างเลยนะคุณผู้ชมคือเราสามารถโอ้โหเยอะอะ เดี๋ยวผมลองดูนะคุณผู้ชม เปิดให้หมดจะเป็นยังไง นี่คุณผู้ชมตัวนี้เนี่ยจะทำให้พืชผักของเราใหญ่ขึ้นโอ้โห โคตรใหญ่นะคุณผู้ชม ดูดิ <laughs> ผีลงมาแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> แตกเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> อารมณ์ของผีในตอนนี้นะครับที่เห็นพืชผักใหญ่ขนาดนี้นะครับก็คืออีโมจิอันที่4ของคุณผู้ชมนะครับลองคอมเมนต์มาให้พี่ดูได้นะครับ <laughs> เรามีโปรฮะคุณผู้ชม <laughs> โปรเรียกดวงอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวเราเปิดฮะคุณผู้ชม นี่โอ้โคตรเยอะคุณผู้ชม <laughs> 9,990 นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองปลูกตรงนี้ได้ไหมนี่เราไม่ต้องซื้อกระถางเลยนะคุณผู้ชม โอเค <laughs> ปลูกบนหลังคาเลย แล้วซื้ออันนึงมันก็ปลูกได้แถวนึงเต็มๆเลยนะคุณผู้ชม มันขุดออกได้ไหม ได้ฮะได้ แต่ว่ามันขุดออกยากอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าสามารถซ้อนเฮ้ยซ้อนทับได้คุณผู้ชม ดูดิ <laughs> โอ้โห อ่ะให้กินเต็มที่เลยมา กินเต็มที่เลยผีคุณผีกินเต็มที่ <laughs> โอ้โห โคตรเยอะ ถ้าจะขุดออกก็ยากเหมือนกันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อ รถถังไหมคุณผู้ชม รถใหญ่ฮะอันนี้ได้แล้วไป โอ้โหพี่อยากดูว่ามันยิงทีเดียวมันยิงเยอะเปล่าเนี่ย โอ้ ว้าว ระเบิดโคตรเยอะคุณผู้ชมดูดิ ยิงไป โอ้ ต้ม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  และเรายังสามารถเร่งให้ผีออกมาได้นะคุณผู้ชมนี่เร่ง ออกมาให้หมด นี่มาแล้วคุณผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว เอาแต่เราก็จบอย่างไวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห โคตรเยอะคุณผู้ชม <laughs> มันไม่มีผีที่อึดกว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปดูด่าน อื่นนะฮะ เรามาลองดูนะฮะด่านผีล่องหน โอเคนะฮะคุณผู้ชมมันมีโปรตัวนี้นะฮะพี่อยากให้คุณผู้ชมดู เฮ้ยผีมันล่องหนจริงๆว่ะแล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงวะ ยิงได้ไหม เฮ้ยถ้ามันล่องหน พืชของเราก็ไม่เห็นนะ เอาเห็นอยู่ เห็นอยู่ อ้าวชนะ <laughs> ชนะแบบงงๆนะฮะ โอเคนะครับคุณผู้ชมถ้าใครโหลดมาแล้วเนี่ย เข้ามาตัวเกมนะครับจะเจอหน้านี้นะฮะให้เราพิมพ์รหัสตัวนี้นะฮะ FM32 นะครับแล้วก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับ